จะมาชงกาแฟจาก moka pot ให้ดูนะครับวันนี้ เอสเปรสโซ่เย็น ใส่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า ใส่ไปถึง ใต้วาล์วนะครับประมาณนี้ กาแฟบด ใส่สองช็อตเลยนะครับ เอาแบบเข้มข้นเลย กดลง ไม่ต้องแน่นมากนะครับนิดนึง ได้แล้วครับกาแฟ สองช็อต ปุ๊บ เอา moka pot ชงนะครับ ชงเป็นเอส เอสเย็น แบบเข้มข้นเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อน น้ำกาแฟนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จะได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรพอดีนะ สูตรเอสเปรสโซ่เย็น ต่อไปก็ นมข้นหวาน นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร หวานปกตินะครับ หวานน้อยก็ลดลงอีก สามสิบ นมจืด สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตรนะครับ สามสิบมิลลิลิตร โอเคครับแค่นี้ก็หอมหวานอร่อยแล้วครับ สูตรเอสเปรสโซ่เย็นเข้มข้น แก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ ทำกินเองนะครับ เอสเปรสโซ่เย็น ยี่สิบสองออนซ์ เสร็จแล้วครับเอสเปรสโซ่เย็น หวานปกติ สูตรเข้มข้น ใช้ moka pot moka pot สาม cup นะครับตัวนี้ อืม อร่อยครับสูตรนี้ ลองไปทำดูครับ โอเคครับแก้ง่วง ทำงานต่อได้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย